แม่ชบา แม่ชบาก็ผอม โอ้ย น้องมะลิคือผู้ฮ้ายแท้ลูก
เอาไปขายอะ
แม่นหมาอีหยังสมาม่อมแม่มกะดอกกะเดี้ยแท้ เออ มาผู้ฮ้ายแท้ มาจากหลุมใดนี่ ฮะ บู๊ย จักไปคุกอีหยังมา ปะโถ จักไปคุก จักไปหยังมา โอ้ พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู หมาอีหยังน้อ น้องหมามะมะ น้องหมามะมะของแม่ โอ้ย จะไปขวดหนูอีหยังน้อ มันสิมาถืกแม่ชบา
เอาจนแห้ง แต่หากเอาไปซุบ เอาซุบเลย เอาไปนอกจาก
อุ้ย จะเป็นผู้ฮ้ายเลยลูกหล่าเอ้ย จะไปเกียกอีหยังมา จะเป็น
ไปอยู่ บางคนก็หดน้ำมันอยู่ ข้าวโพด
เสียไปได้ขาย
มันเป็นออกหมอยหลายแล้ว
ผู้ฮ้ายกะดอกกะเดี้ยแท้
ไปเบิ่ง
ลูกแก้วลูกคำ
ปลูกที่ไม่ได้หมอยเลยล่ะ
สุดหล่อ
ไปย่างไปเบิ่ง โอ้ย ข้าวโพด ข้าวโพด
มะหมาสี่ขานะจ๊ะ อันนั้นแม่ แม่ของมะลิ แม่ชบา แม่ของน้องมะลิ พ่อผู้ฮ้าย ลูกก็เลยผู้ฮ้าย เบิ่งแหน่
ขายในมันน่ะ
พันธุ์พ่อมันผู้ฮ้ายพี่น้อง ลูกก็เลยออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลูกหล่าเอ้ยเนาะ ลูกครึ่งอีหยังสมาผู้ฮ้ายแท้ลูก หือ ลูกครึ่งหยังเนี่ย หือ โอ้ยเนาะ โอ้ย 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 ลูกครึ่ง ลูกครึ่งของแม่ ทำไมขี้เหร่จังเลยลูก ผู้ใดว่าลูกของแม่ขี้เหร่ แม่ก็ว่าหล่อคือเก่าหั่นล่ะลูก ลูกหล่า ลูกหล่า ลูกค้ำ ลูกคูณ คนฮู้ คนลูน จะไปขวดอีหยังมาแน่เว้ย โอ้ย พี่น้อง พุ้น เห็นบ่ สกปรกอีหยังปานนี้ โพดโพ จักไปหม่นอีหยัง อุ้ย บาดนี้ สิอาบน้ำก็ย้านหมาซัก พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่อาบดอก ให้มันง่อมสุดๆ ก่อน มันแดดๆ ก่อน มื้อใดฮ้อนๆ ก่อน สิอาบให้ลูก อาบให้ลูกหลาอยู่ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนำแหน่เด้อจ้า มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ไว้พี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า ลิ มะลิ เอิ้นมะลิ ไข่ก็มาบาดนี้ <laughs> ไข่ เนี่ย คือสิตื่นเนาะ
ไปหาคนมันคนหยัง
น้องไข่ น้องไข่จอมซน น้องไข่จอมซน น้องลิ ไปอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำลูก ชบา ชบา
อันสากพวกกันน่ะ
น้องหมาแต่ละโตพี่น้อง หนาวหลายก็เลยบ่อาบน้ำให้
ซื้อไว้ใหม่ๆ ก็ทอดเนี่ย
หมาสี่ขานะจ๊ะของแม่
มีดเสียบมันน่ะ